มันมองได้สองแบบนะ มองได้สองมุมเลยตอนนี้ ไม่เจอตัวละครเคาน์เตอร์ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าตัวเราก็ยิงแรงด้วยส่วนเนี่ยยิงโคตรแรงเลย
A remarkable play by Reaper! The objective goes live in ten.
เออเป็นอย่างที่ผมคิดจริงว่า
You just know this one's trouble.
แต่จริง Reaper Reaper Zarya คนเป็น meta ได้แล้วนะ หมายถึงว่า Reaper combo กับ Zarya เพราะว่ามันควรจะเป็น meta patch นี้ แต่คนไม่เล่น Zarya เลยอะคิดว่าเหตุผลที่คนไม่เล่น Zarya คืออะไร Sigma เหรอ หรือเพราะลาย คิดว่าน่าเป็นเพราะลาย ลายล้นตอนนี้ล้นตลาด
Strap in, everyone. The game is about to begin. These teams will have your circuits overloading with excitement.
อยากเล่น support ไม่ได้เล่นเลยอะ
Welcome to the Armory. Now's the time for our teams to work out their strategy.
support คือแบบว่า ใครๆก็เล่น
Everyone could use a little help in the stadium. These are example builds picked by the pros to start our competitors off on the right foot.
เออ ผมเล่าให้ฟังเหตุผลที่ทำไม ผมซื้อ ชาร์จ Charge Plating แต่ไม่ซื้อ Power Playbook อะเพราะว่า
Time to power up.
อันเนี้ย มันพอเราใช้แล้วอะ
Powers are impactful modifiers that define a build, so competitors must choose carefully.
ulti เรา แรงขึ้นแล้วก็เราได้เลือดยี่สิบ ห้าด้วย <laughs> มันก็เลยเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วตอนกด ulti มันก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ <laughs> มันก็ออกนี่ดีกว่าได้เลือดด้วย
The first round is almost here. The arena is ready and waiting.
อยากให้มีแป๊บตี้กับ อีลารี่ในโหมด Stadium อะ
twenty seconds to go.
รู้สึกว่า ตัวละครยิงพื้นฐานอะควรเข้ามาให้หมด เพราะมันสนุกแล้วโหมดเนี้ย แต่ตอนนี้เหมือนเขาพยายามเอาตัวละครยิงยิงไปก็โดนเข้ามาเยอะ
Not long now until the teams lock in for the round.
เยอะขึ้น คือเอาตัวใช้ aim เอาตัวใช้ aim น้อยๆเข้ามา ใครเก็บ ulti ulti ไวสุดใน Stadium หรอ สำหรับผมผมว่าแคสซิดี้นะ
Two, one. Capture the objective.
Ten seconds until the objective's unlocked.
ไม่ระวังไม่ระวัง พวกนี้มันชินกับ warp mode ปกติไง
The objective is now active.
พอเจอ Reaper warp เร็วแล้วงง กด shift ทันพอดี ว้ายเมอร์ซี่บินเร็วจัด ศูนย์เลยอ่ะ เอ้ยผัก
And they win the round.
เฮ้ย ต้องขึ้น meta แล้วปะ
Here's our score. One.
เล่นเกนจิยังไม่รู้สึกสบายขนาดนี้เลย
Let's have a look at our M V Ps.
กลายเป็นว่าไอ้ ไอ้ Reaper ที่ buff ตัวละครปกติไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับ Stadium อะทำให้ Stadium เก่งขึ้น
Coming up next, the teams are facing off in Clash.
ไปเลยแต่ไอ้ไอ้ warp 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 เร็วด้วยเสียง เงียบด้วยเนี่ยผมว่า
The teams are gearing up. Every choice is crucial.
แอบ แอบแอบโกงไปนิดนึง เอ้ยไม่ใช่ warp เร็วบวกดูดเลือดแอบโกงไปนิดนึงแต่มันก็ไม่น่าจะโกงปะเพราะสุดท้ายแล้วก็ต้องพึ่ง timing คนนั้นอยู่ดี
These teams are giving it their all for a shot at the win.
ถ้า timing คนนั้นไม่ดีมันก็ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
Only twenty seconds left until we kick this round off.
damage แรงอยู่แล้ว
The armory is closing shortly.
เอาเลือดแล้วกัน ไม่ได้เจอแคสด้วยไหม คิดว่าใช่ครับ แต่เจอแคสก็ไม่รู้สึกขนาดนั้นนะ เพราะว่าแคสโดนยิงเราค่อนข้างเจ็บเหมือนกันครับ
Two.
หลังจากที่ลองเล่นตามเมื่อกี้
Commencing attack on objective B.
มันมองได้สองแบบนะ มองได้สองมุมเลยตอนนี้ ไม่เจอตัวละครเคาน์เตอร์ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าตัวเราก็ยิงแรงด้วยส่วนเนี้ยยิงโคตรแรงเลย
The objective's live. A remarkable play by Reaper. They take the point. Moving up to objective C. The objective
โหเลือดเหลือหนึ่ง
in ten.
เสียดายจังเลยนะคะ อ่าโยนเกมแล้ว
It's Mercy with a miraculous play.
รหัสโยน รหัสไม่โยนนะ
They lost the objective. They're falling back to objective B. The objective unlocks in ten seconds. The objective's online.
แต่ตอนนี้ไม่น่าจะเหมาะกับการเล่น warp ulti นะ เพราะว่าโดนซิกมาตั้งโล่ มันจะมันจะเหนื่อยเอา บวกกับโซเจอร์วิ่งหนีด้วยอะ warp พลาด
Looks like the win was out of reach this round.
มุมไม่ได้
The score is
นะฮะโยนเกม <laughs>
one to one. You can really tell who the playmakers are.
Up next, who's ready to start the push?
หรืออยากลองลองเสี่ยงดูทุกคน เสี่ยงดูไหม
Time for the teams to gear up.
แต่เงินไม่ถึงนะ เงินไม่ถึง เงินไม่ถึง ยังยังเล่นไม่ได้อะคือ ใกล้เคียงละ เกือบจะเล่นได้ละ เออ ได้ประมาณ แค่นี้ เออ เล่นได้ว่ะ เล่นได้ เล่นได้ แต่ดูดเลือดมันเบาดิ ดูดเลือดมันเบาดิ
It's a fierce competition. Who will cave to the pressure and who will come out on top?
เก็บ ไว้อัพตาหน้า เก็บไว้อัพตาหน้าดีกว่า ไม่งั้นเราวาร์ปไม่ได้ครับ เก็บไว้อัพตาหน้าดีกว่า เออ ไม่จำเป็นต้องอัพ power เพราะว่าเงินไม่ถึง
The arena is calling. Our teams have twenty seconds left.
เงินไม่ถึงของไม่ถึงมันไม่ไม่ไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่ ถ้าเสี่ยงไปเดี๋ยวเราเล่นไม่ได้เลย สวัสดีคัตเตอร์ครับ สวัสดีครับ
The time for preparations is almost up.
ราวนี้อย่างน้อยขอวาร์ปยิงก่อน แล้วเลยราวหน้าเราวาร์ปหมุน เมื่อวานไปไหนมาวันเมื่อวานไปกิน กินเลี้ยงวันเกิด แฟนพี่ครับผม
Three,
อ่า
two, one.
ฉลองวันเกิดแฟน ไปเดทไปเดท
The objective goes live in ten.
เออเป็นอย่างที่ผมคิดจริงว่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอัพหมุน ไอเทมมันไม่ถึง
My fuse is lit. Barricades moving. Keep up. We're in charge around here.
โดนผลักไม่หยุดเลย โซเจอร์มันแพ้ Reaper หนักไปหน่อยอะเพราะว่าน้องวิ่งแบบ วิ่งไปเรื่อยจริงๆอะตอนนั้น
What a play by
อะ เหลือหนึ่งใช่ไหมเออ
Don't let the wings fool you. This ain't all pants of fun. sixty seconds remaining.
Can you feel the heat? เเงินสามหมื่นพอดี จบราวน่าจะเล่นได้แล้ว warp spin แต่มันยากเพราะว่าเราเจอลูซิโอด้วยนะจริงแล้ว
thirty seconds left. That's a blow to the ego for sure. Oh, Reaper's got the competition petrified. Ten seconds remaining. The round is in the bag.
โอ้ย Reaper สนุกอ่ะ อ่าน patch Stadium ไปยังยังเลยครับ ยังเลย
Two one.
ขอเล่นกัน
I can hardly believe my optics when I see stats like these.
เพราะถ้า เล่นแล้วจะอ่าน patch ได้ดีขึ้น อ่า
Coming up, the teams are going head-to-head in control. What tactics will the teams come up with this round?
มา warp หมุนใช่แล้วเราออกอะไรนะ ออกดูดเลือด ดูดเลือด ดูดเลือด เหลือเงินหกพัน เหลือเงินหกพัน เปลี่ยนไปอันนี้ อันนี้ล่ะ เปลี่ยนได้ไหม ยิงแรงขึ้น ห้า
It's a fierce competition.
ถ้าฆ่า
Who will cave to the pressure and who will come out on top?
ด้วยอันติได้เพิ่ม เลือด วิ่งช้าลงมีผลน้อยลง เลือดต่ำกว่า เดี๋ยวนะฝั่งตรงข้ามออกอะไรบ้างอะไม่ได้ออกยิงเลือดเหลืองเลยปะใช่ครับ ถ้าเราออกเลือด เหลืองมาก็คือน่ารำคาญ
Only twenty seconds left until we kick this round off.
จัดๆ เออ หรือเราจะเอา Attack Speed
The time for preparations is almost up.
เอานี้แล้วกัน ผมจะ ผมจะ
Capture the objective.
ผมจะทำ ทำบิวเอาใจสายวาร์ปครับ <laughs> ผมว่าคนชอบเล่นสายวาร์ปเยอะอยู่
The objective unlocks in ten seconds. The objective's open.
ไม่ได้เมื่อกี้แปดสิบเอ็ดดีละ ศึกแปดสิบยิงไม่ค่อยโดน <laughs> วาวเข้าไปโดนหิน กระโดนผัก โดนเลือดแบบเบิ่มๆ <laughs> ฮาวซ่าไปหน่อยฮาวซ่าไปหน่อย สนุกไงสนุก แต่อันติแรงจริงนะ อันติแบบอันติแรงมากเลยอะ อันติ Reaper ยิงโดนข้างบนไหมโดนครับ เมอร์ซี่ลอยคิริโกะปีนโดนโดนครับ มีระยะของมันอยู่ระยะแนวตั้งเท่ากับแนวนอนเลยครับ เฮ้ย
Don't let the wings fool you. This angel packs a punch.
โดนผลักตกปะเนี่ย <laughs> กำลังเสียวอยู่ โดนผลักตกวะเนี่ย
The round is in the bag. Here's our score. Three to one. Some intense competition this round. Next up,
เราอยากยิง แรงยิงคลิกซ้ายแรงขึ้น
it's time for Clash.
แต่เวทเราแรงขึ้นด้วย ออกอะไรเดีย
Now's the time for our teams to work out their strategies.
เอ่อ Super Flexor เอา Liquid ก่อนดีกว่า Liquid อืม
Another round down, and it's safe to say that teams are in the zone.
ยังไม่ค่อย อยาก all in warp เท่าไหร่ ถ้าจากที่เล่นเมื่อกี้นะ ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ เอาเป็น slow ก่อนแล้วกัน slow ขาฝั่งตรงข้าม หรือต้านฮิว
The arena is ready and waiting. twenty seconds to go.
slow แล้วกัน slow แล้วกันเพื่อแบบนี้มันแคบ ระยะมันก็เหมือน
The armory is closing shortly.
ลูกบอลที่รอบ ตัว Reaper ใช่ไหม ระยะก็เหมือนลูกบอลที่
We're at the match point.
drop รอบ
Just one more round and they win it.
ลูกบอลที่ครอบตัว Reaper ไหมเหรอ
Three,
ลูกบอลเหรอ
two, one.
เออ
Commencing attack on Objective B.
มันไม่ได้ เอ ไม่นะ ไม่นะ คิดว่าไม่นะ
Ten seconds until the objective's unlocked. Reinhardt's charging through the competition!
ทำอะไรของเขาอะ เขาคือความหวังเดียวของทีมด้วยนะคนนี้
The objective's live!
เดินช้า เดินช้า <laughs> โซเจอร์สายวิ่งแม่ง
And they take the objective! Moving up to Objective C.
<laughs> สิ้นหวังชิบหาย วิ่งไปไหนอะคุณน้องคุณน้อง
The objective goes live in ten. The objective's online.
อุ้ย โดนลูโซ่สายยิงไปไหนเมื่อกี้ เหมือนเห็นกระสุนลูโซ่วิ่งใส่หัวหกนัดเมื่อกี้
Mercy with a immaculate play.
They've won the match! Now that's a victory you can be proud of.
Angela's singing with the angels now.
Let's run this play.
กันดั้มสองตัว อยู่ทีมเดียวกัน
Heroes never die. Helden sterben nicht.
โอ้โหยิงโคตรรัว เจ๊เจ๊เจ๊ยิงอะไร เอมบ้างที่ นี่สินะ กระสุนไม่จำกัด